เออ หลังจากเดินตลาดเสร็จแล้วนะ ตลาดกลางคืนอะตอนเนี้ยก็เดินมาเรื่อยๆตามทางมาหาอะไรกิน เออ ร้านนี้ก็คนเยอะดีอะ เออ ขายเหมือนคล้ายๆจิ้มจุ่มบ้านเราไหม อืม ลองดูว่าจะเป็นไง เออ จิ้มจุ่มอะไรประมาณเนี้ยแหละเพื่อนๆ ก็คล้ายๆเหมือนของไทยนะ ดูเมนูอาหารดิ ก็เหมือนของไทยนั่นแหละ เนี่ย เอาจริงราคาอาหารก็ไม่ได้ต่างกันนะ ก็เหมือนไทยเลย โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปสั่งอาหารก่อนละกันนะ เดี๋ยวมารีวิวต่อ อืม เรามากินอาหารร้านนี้นะ เออ มีคนลาวเขาแนะนำมา น่ะ ชื่อร้านข้างบน ร้านอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เออ คนเยอะอยู่ อืม แล้วก็อาหารที่สั่งได้แล้วนะ เราอะ ดูนะคะ อันนี้เป็นก็ยำวุ้นเส้นละมั้ง อันนี้ก็กะเพราเนื้อ เออ เห็นไหม อืม ก็ต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยเขียนบอกนะว่าร้านอะไรไปอ่านก่อน